ผีถ้วยแก้วเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งที่มีอยู่ทั่วโลก โดยเชื่อว่าเป็นเพราะผีหรือวิญญาณทำนายเรื่องราวในอนาคตได้ในประเทศแถบตะวันตกผีถ้วยแก้วจะเรียกว่า Ouija board Ouija board หรือ กระดานวิญญาณ Spirit board หรือ กระดานพูดได้ Talking board โดยเป็นของงอเล่นสำเร็จรูปที่ผลิตและวางจำหน่ายครั้งแรก เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ และมีการจดสิทธิบัตรไว้เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ในรูปแบบของเกมกระดานใช้เล่นเพื่อความเพลิดเพลิน โดยชาติแรกที่เชื่อว่าใช้การละเล่นแบบนี้เพื่อติดต่อสื่อสารกับผี น่าจะเป็นชาวจีน โดยมีการคว้าจากนักประวัติศาสตร์พบว่ามีการเล่นมาตั้งแต่ยุคราชวงศ์ซ่งราวคศ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เรียกว่า ฟูจี จีน พินอิน เอฟ เจ โดยเป็นกิจกรรมที่มีการทำกันเป็นล่ำเป็นสันถึงขนาดมีตำราหรือคู่มือบันทึกไว้เลยทีเดียวก่อนจะมาถูกห้ามในยุคราชวงศ์ก่อนการปฏิวัติซินให้ไม่นานนอกจากนี้แล้ว ยังมีการละเล่นคล้ายๆกันนี้ในอินเดียโบราณ กรีกโบราณ โรมันและยุโรปยุคกลางอีกด้วย โดยคำว่า วีจา วีเจอ ที่ใช้ในความหมายภาษาอังกฤษมาจากคำว่า วี ในภาษาฝรั่งเศสแปลว่า ใช่ และ เจ เอ ในภาษาเยอรมันที่แปลว่า ใช่ อีกเช่นเดียวกัน รูปแบบของผีถ้วยแก้วจะคล้ายคลึงกันคือเป็นกระดานที่มีตัวอักษรต่างๆ วรรณยุกต์ รวมถึงตัวเลข และมีตำแหน่งที่ใช้สำหรับพักก่อน จะอัญเชิญผีเข้ามาสิง โดยผีถ้วยแก้วของไทย จะใช้ถ้วยหรือแก้วที่ไม่ได้ระบุว่า ต้องเป็นแก้วหรือถ้วยทรงใดขนาดสูงแค่ไหน หรือมีสภาพแบบใด แต่มีข้อห้ามที่เหมือนนอนอกันคือถ้วยนั้นต้องคว่ำและระหว่างที่เล่นห้ามยกนิ้วออกเพราะจะถือว่าไม่เคารพวิญญาณหรือจะถูกวิญญาณเข้าสิงเป็นต้น บ้างก็เชื่อว่าจำนวนผู้เล่นมีได้สูงสุด สี่ คนเป็นต้นที่คล้ายคลึงกันระหว่างผีถ้วยแก้วของไทย และตะวันตกคือก่อนจะเลิกเล่นวิญญาณนั้นจะเคลื่อนไปยังตัวอักษรที่แสดงว่าคำทักทายเช่น สวัสดี หรือ ลาก่อน ด้วยนอกจากนี้แล้ว ในส่วนของไทยยังมีการเล่นที่คล้ายคลึงกันหากแต่ใช้เหรียญแทนถ้วยเรียกว่าผีเหรียญ โดยเชื่อว่าใช้เหรียญใดก็ได้แต่ห้ามใช้เหรียญบาท ซึ่งมีพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระมหากษัตริย์ ในทางวิทยาศาสตร์มักจะอธิบายว่า เหตุที่ถ้วยหรือแก้วเคลื่อนที่ได้เองนั้นเป็นผลมาจากสภาพจิตใจของผู้เล่นคือ จิตใต้สำนึกซึ่งแท้จริงแล้วก็เป็นผู้เล่นนั่นเองที่เป็นผู้เคลื่อนถ้วยหรือแก้ว